สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเสาร์มื้อนี้เสาร์วันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อ พามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางอันพี่น้องทางบ้านดอนทอย อำเภออากาศจังหวัดสกลนครพี่น้อง อันใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามนำพี่น้อง เสาร์มื้อนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้องพามาสอบถามราคางัวเออราคาควายแม่พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ควายหลายเด้พี่น้อง เต็มตลาดนึงไหม ควาย มีทั้งควายเลี้ยงควายอัน เนื้อพี่น้องแม่ลูกก็มีแม่นางแม่สาวมีเบิดพี่น้องบักคึกพ่อพันธุ์ก็มี ควายเนื้อ ราคานี่ก็ยังถือคือเก่าล่ะพี่น้องช่วงนี้ ราคาบ่แพงแต่ว่า ว่าเขาเจ้าก็เอามาหลายอยู่หมดนี่ควายหลายอยู่พี่น้อง ควายดอนก็มีพี่น้อง ควายดอนควายดำ ควายเลี้ยง ผู้หลายพี่น้องมื้อนี้หลาย เดี๋ยวรอเบิ่งถามเบิ่งราคาก่อนพี่น้อง เป็นจังได แต่ว่ามีแต่ พ่อค้าที่พี่น้องคนซื้อบ่แนมบ่เห็นคนอันนั้น ให้ห้อยเพิ่นแล้วซื้อกันล้วนแล้วนี่ก็นั่งรอถ้าขายอยู่นี่ ควายเลี้ยงก็มีพี่น้อง ควายแม่ลูกก็มี มันจะในห้อยเบิดทั้งนี้พี่น้องเพิ่นมาซื้อขายกัน แต่ว่าคนเลี้ยงบ่ค่อยมีได้ส่วงบ่ค่อยเข้าตลาด อันนี้มึงก็เด้อพี่น้องเด้อหาเบิ่งตัวปิดตะเบิ่งก่อน ทั้งเที่ยเห็น ควายบ่เห็นเจ้าของเพิ่นก็คือเก่าเด้พี่น้องจักสิถามผู้ใดเด้ ทั้งเที่ยเพิ่นก็บ่อยากให้เฮาออกทีวี ออกอันนั้นโทรทัศน์ออก YouTube เพิ่นว่า เพิ่นอยากอายกล้องก็มีพี่น้อง นี่แม่ลูก ขายแล้วบ่ตาเฮา ขายเรียบร้อยเนาะเท่าใดล่ะซ้ำนี่
สามหมื่นสอง
แม่ลูกบ่ โอ้เพิ่นขายกันล่ะพี่น้อง สามหมื่นสองพัน โอ้ราคาเป็นตาซื้อเลี้ยงอยู่พี่น้อง
สามหมื่นสองแม่
สามหมื่นสองพันนี่พี่น้องลูกตัวบกใหญ่แล้วลูกซ้ำแม่ล่ะ ร้อยสี่สิบ ควายแม่ โอ้หางงามดีอยู่
ห่างลาม
มันม่านแล้วไปนี่
มันเลยดิ
โอ้ม่านแล้วเนาะ
เฮ้ย
เพิ่น
ใครก็ดอนคุณ
เพิ่นว่าม่านแล้ว แม่ม่าน ควายเลี้ยงพี่น้องสูงร้อยสี่สิบ ราคาเศร้าแปดบ่ พี่น้องสองหมื่นแปดหนึ่งราคาห้องแล้วสิต่อได้หลายบ่นี่ ต่อบ่ได้หลายเนาะ หันส่งเลยเนาะ
ช่วงนี้ก็สิ ห้าสิบโล
โอ้ส่งวางห่างห้าสิบโลพี่น้อง ราคาห้องไว้เศร้าแปดก็สูงร้อยสี่สิบพอดีเพิ่นว่า อืมแต่ว่าสมเรียบร้อยแล้ว เพิ่นว่าผ่านรอบเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ราคาสองหมื่นแปด ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจ โทรมาสอบถามเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่แปดสอง
สี่แปดสอง
สองสามสองเจ็ด
สองสามสองเจ็ดห้อยยังนะฮะ
ห้อยปัญญา
ห้อยปัญญาพี่น้องห้อยปัญญา ปัญญาทั้งที่กาเด้อพี่น้องเด้อแม่สูงร้อยสี่เพิ่นได้อพี่น้อง ผู้ใดสนใจควายงามๆเลี้ยงก็โทรมาสอบถามเอาพี่น้องเลย เข้าก็ไม่ไม่พี่น้อง สูงเท่าไหร่ให้แม่นี่
หัว ร้อยสามสิบกว่า
ร้อยสามเนาะ
ครับร้อย
เป็นลูกพ่อบ้านๆนี่บ่หรือลูกพ่อหลอดอยู่
หลอดอยู่ครับ
ลูกหลอดอยู่เนาะ
ใบบ่ได้เอามาน้ำเขา
ใบบ่ได้พี่น้องแต่ว่างามอยู่พี่น้องเป็นแม่อันนี้ก็แม่นบ่นี่
แม่นครับแม่น
แม่ถึงสองบ่ นี่ก็ลูกแม่คือกันพี่น้อง โอ้งามพี่น้อง ลำโตดีอยู่ดิ สูงร้อยสามบ่ติ นี่พี่น้องท้ายบ่ไง เป็นควายเลี้ยงพี่น้องเพิ่นว่าลูกหลอดอยู่แต่ว่าบ่ได้ใบมานำ เปิดไว้หลายไว้ละสองตัวนี่
เปิดไป ห้าสิบแปดครับ
ห้าหมื่นแปดเนาะ ถ้ามันแยกก็ถือตัวเท่าไหร่
แยกก็ถือตัวละ เก้ากว่า
เศร้าไปเนาะ ห้าห้าห้าสิบแปดพี่น้องเพิ่นว่าหันได้หันเอาทั้งสองเอาเป็นโคม หันซื้อเป็นโคมมันราคามันสิได้ถือก็ซื้อเป็นแยกเนาะ
ครับครับต่อกันเอา
ทุนเพิ่นว่าต่อรองได้พี่น้องราคาห้าสิบแปดของของห้อยอินเนาะ
ครับครับ
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามศูนย์หก
สามศูนย์หก
แปดเก้าห้าเก้าครับ
แปดเก้าห้าเก้าด้วยพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรเขาสอบถามมึงพี่น้อง ควายแม่นางงามๆเลย เวียดนามมามา เป็นยังไงหันเขามา
มันซื้อให้ถือทีนะ
แต่เก่าคือว่าเวียดนามซื้อแพง
มันซื้อบุแพง
ซื้อบ่แพงบ่เวียดนี่ โอ้ยเพิ่นว่าเวียด
บ่มักจักเทื่อ
บ่เป็นไทยเขามาดอกว่าติ
คนไทยเขายังซื้อยัง
เนาะคนไทยซื้อยังใครกว่า เพิ่นว่าเวียดมาซ้ำขอเอา ตัวบ่ใหญ่ก็ให้ถึกๆเพิ่นว่า ตลาดนัดโคกระเบือทั้งอันดอนถ้อยพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เวียดบ่เข้ามีแต่คนไทยพี่น้อง ควายก็หลายอยู่เด้ควายมีหลายอยู่ ตัวงามๆควายเลี้ยงก็มีพี่น้อง เบิ่งแต่แม่ใหญ่ๆบักเทิกกับบักลำ แต่ว่าเวียดบ่มาก็ ไม่ใครซื้อให้แล้ว อันเวียดมาไปซื้อถูก นี่บักเทิกซ้ำมันก็ให้ตัวละเศร้าซ้ำนี่พี่น้องเวียด เพิ่นว่าลางคนว่าบ่อยากมันหัวหามันเข้ามาหรอกว่าให้มันซื้อถูกว่าซั่น มาพี่น้องขายคนไทยเฮานี่แหละ นี่ก็แม่ลูก ห้อยกึ่งใส่แล้วของเฮา
นี่แหละครับ
โอ้นี่บ่
เออตาบักพ่อพันธุ์นั่นแหละ
โอ้พอพันน่ะเนาะ เท่าใดเลยแม่ลูกแม่ลูกบ่หรือแม่เดียว
บอบอแม่เปรี้ยวแม่เปรี้ยว
โอ้แม่เปียว ได้ลูกหลายไปไหนแล้วนี่
ไว้ลูกสองโต
ลูกสองแล้วเนาะ
อืม
ให้ท้องให้ท้องมีอีกบ่นี่
มีครับ
ให้ท้องก็มีอีก
อ่า แม่มัน
แม่ แม่นี่สูงเท่าไหร่
ไว้โมเมนต์ร้อยสามสิบคุณบ่
เพิ่นว่าร้อยสามพุ่นเด้พี่น้อง เปิดเท่าไหร่ไว้ราคาเปิดไว้
เปิดเช้าห้าครับ
โอ้เศร้าห้า
อืม
ราคาเปิดไว้เศร้าห้า เพิ่นว่าแม่แม่ม่าน
ต่อรองได้
นี่พี่น้องราคาสองหมื่นห้าราคายังต่อได้อยู่เนาะ
อ่า
อันบักพอพันเท่านี้เด้อบัดนี่
สี่หมื่นสามครับ
โอ้สี่หมื่นสามมึงเล็บเพิ่นบักใหญ่แข้งขาลูกบักหยังแล้วนี่
ไหวลูกบัก ริมแม่น้ำโขงเลยเนี่ย
ลูกบักริมน้ำโขงติ นี่พี่น้องป้ายบักใหญ่ ราคาห้องไว้สี่
สี่สิบสาม
สี่สิบสาม
ต่อรองได้
พอพันพอพันพี่น้องราคาต่อรองได้ห้อยกิ่งเนาะ
ครับ
เบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดห้าสี่
เจ็ดห้าสี่
เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลยพี่น้อง
พอพัน
เฮ็ดพอพันก็ได้เพิ่นว่าพี่น้องนะ โอ้เพิ่นซื้อขายกันแล้วว่าติ นี่พี่น้องถือสองตัวนี่สามหมื่นสาม เนื้อแน่นๆเลยพี่น้อง เพิ่นซื้อขายกันในตลาดนี่แหละ เป็นเป็นควายเถิกพี่น้อง ก็มีแม่ลูกคือกันพี่น้องนี่ก็แม่ลูกแม่บอกง่ายงามเลย แต่ว่าบ่เห็นเจ้าของเพิ่นพี่น้อง แม่นี่ก็สูงใหญ่ ลูกก็ซ้ำแม่แล้ว แม่บ่แม่นร้อย บ่แม่นร้อยสี่เพิ่นบ่แม่เพิ่น แต่ว่าบ่เห็นเจ้าของเพิ่นพี่น้อง เจ้าของเพิ่นจักไปไส ควายหลายอยู่แต่ว่ามันหัน เจ้าของเพิ่นก็บ่อยู่นำควาย ก็บ่ได้ฮู้จักราคาคือจังซี่แม่นก็แม่แม่นั่น ลูกก็ขาวจนพูนคือกัน พูดอีกแม่นึงแม่ดอน ควายหลายอยู่เด้พี่น้อง ควายหลายอยู่มีตัวใหญ่ๆแม่บักใหญ่ ลูกซ้ำแม่และแม่ บักใหญ่เลย แต่บ่เห็นเจ้าของเพิ่นพี่น้อง เมื่อนี้เวียดบ่เข้า เวียดนามบ่เข้ามีแต่คนไทยพี่น้องมื้อนี้ เวียดบ่เวียดบ่มามีแต่คนไทยมา ควายก็ยังคือเก่าล่ะพี่น้องกักซากอยู่ บ่ค่อยได้ขายกันดอก มันมีแต่ได้ห้อยเจ้าของเพิ่นก็บ่เจ้าของ ผู้สิมาซื้อเลี้ยงก็บ่มีพี่น้อง ส่วนมากมีแต่แต่อันให้ห้อยเพิ่นซื้อขายกัน เพิ่นว่าเพิ่นเปิดไว้หมื่นห้าว่าซั่นพี่น้องแม่ลูก ลูกแม่บ่
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่อย่างดี
แม่อย่างดีเลย
แม่ดอนลูกดำเพิ่นได้ลูกลูกจักตัวแล้ว
ลูกดำ สามตัว
โอ้
ตอนนี้ครับเขาก้อนเขาว่า
ลูกลูกสามแล้วเพิ่นว่า ปล่อยเนาะปล่อยตกน้ำเลี้ยงพี่น้องอึดหญ้าหมื่นห้าราคา
มือฮะ
แม่สิบสาม
ลูกมันเขาก็ให้สามพันอยู่
ลูกสองพันว่าซั่น นี่พี่น้อง ปล่อยเพิ่งลูกสาม แม่ดอนอย่างดีราคาหมื่นห้าราคานี่ต่อได้อีกเด้เนาะ
ตัวอะไรครับตัวอะไร
เพิ่นว่าราคายังต่อรองได้ราคานี่ห้องไว้ซื่อๆพี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรสอบถามมึงเด้อพี่น้องเด้อห้องห้อยหยังเนาะ
ห้อยออสครับ
ห้อยออดเนาะเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าเจ็ดห้า
เก้าเจ็ดห้า
หนึ่งสี่แปดสี่
หนึ่งสี่แปดสี่เนาะห้อยออดเนาะ
ครับ
นี่พี่น้อง เป็นเงิน
โอ้ถือใจซื้อเราให้กินพร้อม
เนาะเพิ่น เขาถือข้อเพิ่นซื้อเราเลี้ยงพร้อมพี่น้อง ราคาหมื่นห้าต่อรองไหลอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นแม่ลูก ทำไปติดหญ้าเขามันอ้วนขึ้นเป็นตัวไม้เลยนี่ แม่นี่ก็บ่มีเจ้าของพี่น้องเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ ควายหลายอยู่มันหันบ่เห็นเจ้าของเพิ่นจักสิถามไผพี่น้อง เจ้าของก็บ่มายืนอยู่น้ำควายเด้มันบ่ได้ขายหลายเพิ่นก็บ่อยากเฝ้ามันพี่น้อง หากินเหล้ากินยาไป ในห้อยก็ได้ ตลาดอันดอนถ้อยพี่น้องผู้ใดอยากได้ควายเลี้ยงแล้วมาเบิ่งเอาโลดพี่น้อง มันหลายโพดนั่นล่ะควายนั่นหลายอยู่ แต่ว่าเฮาหาจักสิถามผู้ใดมันไม่ผู้ถาม มันบ่เห็นเจ้าของเพิ่นไหมพี่น้อง มันควายถือหลายเพิ่นก็บ่อยากมายืนอยู่น้ำควาย นี่ก็แม่นึงคือกันนี่แต่ว่ามันก็ เป็นควายพันธุ์บ้านๆ พันธุ์บ้านๆแม่ลูก นี่ก็แม่ลูก เขาให้เราหัวหน้านี่เขาห้ามบ่บ่แม่นเนาะ เจ้าของบ่อยู่นำพี่น้องเพิ่นบ่อยู่นำควายเพิ่น มีแต่ควายเจ้าของบ่บ่อยู่ เจ้าของเพิ่นก็ มันบ่ได้ขายหลายก็บ่อยากเฝ้านี่ควาย นี่ก็แม่ลูกคือกัน
แม่ลูกติ้นนี่ครับ
แม่ลูกติด ลูกสองลูกแฝดบ่ได้ลูกสองตัว
เดี๋ยวไปนะคนดีคนดีมันจะขายก่อน
นี่แม่ลูก มันหลายคนพี่น้องควายแต่มันบ่มีเจ้าของเพิ่นหาเจ้าของมันบ่พอ ตลาด ดอนถ้อยพี่น้องเพิ่นเปิดทุกเช้าวันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อ เออสำหรับผู้ใดอยากได้ควายเลี้ยงมาเบิ่งเอาพี่น้อง มาเบิ่งเอาโลด มัน บ่เห็นเจ้าของถามยังสิถามผู้ใด